สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะสาธิตวิธีการแปะแผ่นตัว X สามสิบเก้า นะครับหรือว่า X สามสิบเก้า นะครับ บริเวณที่แปะนะครับที่จะ ทำให้นะฮะตัวนี้กระตุ้นการทำงานของ stem cell นะครับ ให้เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณท้ายทอยมันจะมีปุ่มที่หนึ่งนะครับ ปุ่มที่สองนะครับ ประมาณตรงนี้นะฮะเราก็จะแปะแผ่นนี้นะครับลงไป ลงไปประมาณนี้เนาะนะฮะโอเค จากนั้นก็แปะไว้แบบนี้นะครับ นี่คือนะฮะจุดที่นะฮะจะควบคุม การกระตุ้นการทำงานของร่างกายของเราได้เต็มที่ครับ เพราะว่าเราจะใช้นะครับศาสตร์ในการฝังเข็มนะฮะซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญของร่างกายครับเขาก็จะกระตุ้นการทำงานนะฮะได้ครบทุกส่วนในร่างกายนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นทำให้นะ stem cell ผลิตได้มากขึ้นครับเพราะว่า stem cell นะฮะเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันและก็ซ่อมแซม เซลล์ในร่างกายของเรานะครับ ก็นี่คือจุดติดที่สำคัญจุดหนึ่งนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ได้สินค้าไปนะครับ ก็ย้ำนะครับให้ติดตรงนี้ จะทำงานดีนะครับ ก็ต่อเมื่อเราติดตอนกลางวันนะครับ เพราะว่า เทคโนโลยีของเขาก็คือนะฮะ Light Wave นะครับคือคลื่นแสงครับแสงก็จะกระทบตรงนี้ แล้วก็ เข้าไปกระตุ้นการทำงานภายในร่างกายของเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ